218ใช่ไหมคิดเช่น
ใช่ครับ218ครับ
หนูให้น้ำองุ่น
ไหนน้ำองุ่น
302
ของดีของดี
จริงเหรอ
ใครว่าของดี
พูดจริงไหมเนี่ย
หนู
จริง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 
อุ้ย
คนไหนของดีอ่ะอ๋อ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจริงเหรอ
ทีเดียวอยู่ทีเดียวอยู่
ทีเดียวอยู่คือแบบสมองโล่ง
โล่งโล่งโล่ง
หนูก็ทำได้นะ
โอ้ย
ขนาดนี้
คือมันจะเป็น Ctrl C Ctrl V อะไรขนาดนั้นอ่ะเหมือนมาก
ถึงไปช่วยทำกับข้าวเองดีกว่าอีกหน่อยอีกหน่อย
หยิกหน่อยหยิกหน่อย
หยิกดูหน่อยหยิกหน่อย
โอ้หยิกหนูหน่อย
หยิกเลยคุณชินหยิกเลยหยิกเลย
ทำไมต้องหยิกอ่ะ
หยิกดิหยิก
อ่ะหยิกหยิกหยิก
อ๋อ
โอ้ย
นี่ไงพาคุณคิเช่นมาแล้วมีเพลงอะไรจะมอบให้คุณคิเช่นไหม
พี่คิดเช่นอยากฟังเพลงอะไร
สุดยอดพอมากเลยอ่ะ
ฟังเพลงอะไรไหมฮะ
เพลงอะไรก็ได้ครับ
ได้เลยฮะ
โหเสียงดีมาก
ยังยังยังเพลงนี้แล้วกันนะคะมอบให้พี่คิเช่นนะมอบให้พี่คิเช่นนะ
เอาว่ะ
เดี๋ยวไปให้ครับ
ร้องจะแจ๊ด
ยังไม่ได้ร้อง
อ๋อครับครับอยากกินลูกอมแหละแป๊บนึง
น้องอย่าขำ
อะไรครับเนี่ย
ไม่เอาหลุดไม่
โทษแทนน้องนะคะ
เขาเก็บทรงแป๊บเขาเก็บทรงแป๊บ
ครับผม
ไอ้หนึ่งค่ะวันนี้
ยังจะลง
กันอวสานอวสานนักร้องฉัน รอย
สารภาพมา
ไปแล้ว
ฮึบฮึบฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน
จบจบจบเลิกเลิกเลิก
ลงคีลงคี
มันเขินคุณคิเช่นไม่รู้เลยปกติไม่เป็นแบบนี้
งั้นผมหันหลังอ่ะผมไม่มองผมไม่มอง
หันหลังทุกคน
หันหลังครับหันหลังครับนักร้องเขินครับ
จะมีเพียงเธอ
อะไรครับเนี่ยโอ้
ติดบั๊กไปแล้วนะ
ดีนะไม่เป็นจะมีเพียงเธอ
สติสติสติ
สติสติ
เราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงาเข้ามากลม
อวสานอวสานนักร้องฉันอันนี้
มาลงมาลง
ไม่ไหวอ่ะ มีคนหลุดคำครับ
มีคนติดบักจ้า
หนูจะไม่ขำแล้ว หนูจะตั้งใจร้องให้ฟัง
สวัสดีครับ
แม้มีบางครั้งฉัน
ทำไมหน้าตาคิทเช่นมันดูแปลกๆวะ
ใจ แต่ทุกๆครั้งฉันพร้อมจะมองข้าม ไป เธอเข้าใจ
หลับตาเฉย
ให้อภัย คนอย่าง
มีไปสมัครไหมส่งตรงไหนนะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน
ไม่มีคนคุยเดี๋ยวไม่
เพียงหนูขำจนแถบไปหมดแล้ว
ก่อนเลย
อะไรอะไรแสบๆแถบๆนะ
มันขำรูปในทวิตเตอร์ตัวเองอ่ะ
ใช่หรอไหนอะ
หลับตาพิมพ์หมดเลย
หลับตา
มีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก
น่ารักจริง
รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ
น่ารักจริงน่ารักจริง
เบเบ้ทำไมลั่นอ่ะเบเบ้ ไม่ลั่น
มันรถกำลังจะแหกโค้ง
ไม่ลั่น
ในคนก็ตาตีใช่ไหม
เหมือนมีคนขับรถยิบอ่ะ
กำลังจะแหกโค้งแล้วจ้า
แหกโค้ง
ไป ฉันอยากจะดูแลเธอจะ
จบพอเลิก
สิบล้อสอยตูดเหรอ
ตลอดไป
10 ล้อสอยตูดเหรอ
สภาพไม่ได้ บอกเลยว่าสภาพไม่ได้
ปวดจะปวด
หัวจะปวด โอ้
ผ่านครับ
ไม่ได้ หัวจะปวด
ไปก่อน
โอ๊ย พอก่อน เอาเก็บใครก็ได้เก็บลงมาที
ขอทิปคืนด้วยขอทิปคืนด้วย
ขอทิปคืนด้วยขอทิปคืน
ส่งมาส่ง
ค่าเจิมรถคืนด้วย
เลยนะแม่
โอ้หัวจะปวด ไปไป
เฉียบมาก
ไปไป
จะไม่มีความเหงา
ๆ3ผ่านครับผม
ไม่ได้แล้วกันทีว่า
เมาหรือเปล่าครับ
เอานักร้องไปเก็บก่อน
เป็นการร้องเพลงสุดจะก้ำกลืน
เหมือนเก็บอารมณ์ไม่อยู่
จัดจัด inner มาอย่างเต็ม
inner มาเต็มไงคนมันมีความสุขไงใช่ไหม
inner มันมาไง
เพลงนี้เพลงนี้
สวัสดีครับ
ยังอีกเหรอ
จะได้สักเพลงแล้ว
ยังจะมีอีกเพลงเหรอ
สารวัตร
นี่ถ้าแม่งร้องเพลงดักๆ
หนูจะตั้งใจแล้วหนูจะตั้งใจแล้ว
สุดยอด
ยัง
ยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สงสารคนร้องว่ะ
มีอึบด้วย มีอึบไป
มือคือหมัดใช่ไหม
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาว
ว่าไม่รอดหรอกตรงมัน
หลุด
สูงสุดแล้วน้องๆคนนี้
รถแห่โค้ง
ลูก
อะไรครับเนี่ย
เอาว่าไง
จ้างไปเติมรถเมื่อวานรถระเบิดเลย
สวัสดีครับคุณลำตรวจ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ว่า
มาฟังเพลงมาฟังเพลง
เนี่ยที่รักโดเนทให้น้องสิคะ
อยากให้เชื่อกัน
เปล่าอะไรครับ
พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู
เราห้ามพักก่อน
มันร้องเพลงหรือมันเล่นตลกเลย ตุ้มแช่
เที่ยวอะไรให้น้องกินอ่ะ
ตึง
นี่ขนาดหนูเอาหูฟังออกแล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยว
พยายามไม่ฟัง
ต้องมีเรื่องจะคุยกันหน่อยนะ
แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
เย้พอมากยังไม่จบยังเสียกัน
และฉันก็อาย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 เหมือนเธอแค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ดีนะร้องเวอร์ชันนี้
ฉันไม่เคยมีความดีใจ
เอา
ที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะจะเกินจะกลัวที่จะพูดไปถ้าปล่อยคืนนี้ผ่านไปก็เข้าลงไป
ลงมา
พูดไป
โหไม่ไหวก็พักลูกไม่ไหวก็
ว่าต้องหัวใจ มีแต่เธอนั้น
กำเกิน
พี่เคเช่นเพื่อนอะไรน้องอ่ะพี่เคเช่น
กันพยานคือฟ้าที่เฝ้าดู
เพลงมันเศร้าแล้วลูกเพลงมันเศร้าเลย
เมื่อได้รู้บอกทีแล้วคงจะบอก
เอาไป
รักเธอก็รัก เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันฮะแต่เธอก็เกินไปอย่างนั้น
สู่เข้าลูกสู่เข้า
ที่จะ ต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วแม่เชื่อกูเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจเธอเคยบอกว่าให้คนไหนมึงจะมีแค่เธอ
ท่องบทอักขยานแล้ว
เอาใจช่วยสุด
เหมือนเธอ
เหมือนเธอลูกเพลงลูกทุ่ง
ตัวนี้เป็นนั้นเข้าใจ โอ้ยน้องเพลง
เขาหนีหมดแล้วลูก
ๆลูกพอใช้ได้เลยลูก
ปวดท้อง
สามผ่านครับ
เอาไปเลยจ้าผ่านเข้ารอบไปเลยจ้า
เฉียบมาก
ต้องพูดมาแค่ร้องว่าเอาผิดเนื้อไอ้ยาอียาไอ้ยาอียาก็บอก
ๆก็วอ
ลูกบัว
และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ
เออ
หัวใจ
เออไม่เคยบอกรักใครคนไหน
จะมีแค่เธอ
สวย
และฉันก็อายายา ยายา
ไปลูก
เหมือน
เอาลูกไปเออ
แค่เพียงเท่านี้เท่านั้นเข้าใจ โอ้ยจบสักที
เชียบ3,000
สาม
3,000ครับ
ขอบคุณนะ
เพราะขนาดผมต้องหยุดมายืนดูเลยครับ
โอ้
จัด
ไม่น่าเชื่อว่าการร้องเพลงแค่หนึ่งหรือสองเพลงมันจะเหนื่อยขนาดนี้ เหนื่อยทั้งคนร้องเหนื่อยทั้งคนฟัง
เบบี้
ให้ลองฮะ
หนูกระเป๋าอะไร
เก็บเป๋าดู
เป๋าอะไรนะ
เบาเลยเบาเลย
เป๋าหนู154
154
ร้องต่อไหม
พี่หนูต้องตั้งสติแล้วลูกตอนนี้ทุกคนเขารอฟังหนูอยู่ลูก
สู้ๆลูก
ส่งพี่เข้านอนสักเพลงไป
เพราะมาก
อันนี้ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
เอาให้หลับน้ำเช่ตื่นนะ
เตรียมเลขกระเป๋ารอเลยเตรียมเลขกระเป๋ารอ
ชีวิตกับคน
ขึ้นมาก็ชิบหาย
เอาตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
ใครจะดีสักแค่ไหน
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะปีใหม่
หยุดความรัก
ที่กระเป๋า71ที่กระเป๋า71ทิปคืนพี่ด้วย
หยุดอยู่กับเธอ
ที่กระเป๋า71
คนเดียว
ค่าจ้างเมื่อวาน
ฉบับไปเลยเนี่ย
ถอน
เอาลูกสู้ลูก
โอเคตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
โอเคโอเคสู้
โอเค
มาเชียร์พี่เชียร์มา
ไม่เคยร้องแล้วเจ็บคอขนาดนี้เลย ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอคือผู้โชคดี
โอ้โหได้ประมาณ3 วิ
ได้พบกับเธอ
มีคนตกรถ
ชีวิตเป็นความฝัน
ใครติ๊บน้ำท่องให้น้องวะเนี่ยใครติ๊บน้ำท่องให้น้องวะเนี่ย
ขับไม่หยุดเลย
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
โค้งแล้วแต่โค้งละโค้งละ
ถ้ำกระบอกต้องมาแล้วแหละ
หลุดโค้ง
นั้นกว่า
แต่หลุดโค้งแล้วจะหลุดโค้งละ
จะเปิดหัวใจ อู้อู้หยุดหยุด
ไปแล้วจ้า
เหินเหินเหิน
หัวเราะ
มีเหิน
หยุดไม่อยู่
แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอ
หยุด
คน
เลย
เดียว
หยุด
หยุดหัวเราะเหรอครับหยุดหัวเราะเหรอครับ
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่
คือถ้าเขาร้องดีๆอ่ะเขาก็ร้องได้เพราะนะ
หยุด
ถ้าจะร้องหนูบอกขอเสียงคนข้างล่างหน่อย
อยู่กับเธอคนเดียว
สั่นเสียงสั่นเลย
เพลงนี้ดีกว่า
ยังจะมีอีกเหรอ
นี่เหรอ
อีก
จะไหวแล้วลูกอ่ะ
ยังก็ยัง
อยากลอย
ยัง
เอาตั้งแต่คำแรกเลยเว้ย
อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย <coughs> เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร
อ๋อถ้าเขาร้องดีๆอ่ะเพราะจัดเลย
ใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจ อยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
อืม
อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัย กับคำนั้น เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามา
เอ้าคอสามมัน พิมพ์ผิดอีกเหรอ
อึดอัดหัวใจ
กดผิดแน่เลย
แต่ก็กลัวว่าเธอพูดไป กลัวว่าเธอต้องเสียใจ
อ๋อ CRO
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกกับ
หนูลูกอุบไปอุบไป
อุบไว้ลูกอุบไว้
ใจ จะเป็นแบบนี้ก็คงจะเดินหนีไป
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
และ
ใกล้ละใกล้ละ
ที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล
ฮึบ
จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ
โอ้ยโอเปร่า
มาเพียงไหนจะไม่ยอมพูดไป มองกันให้ดีเธอก็คงรู้
อินมากร้องได้
เบิร์นหูฟัง
ที่ไหนที่ไหน
โอ้ยมากเลยนั่นน่ะ
โสดอยู่ ที่ยังไม่รู้คือเธอนั้นคิดเช่นไร มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงที่เป็นว่าฉันคิดเช่นไร หนึ่งคำนั้นที่ยังไม่ได้พูดไป
จัด
จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ
นี่ไม่ใช่ใจไหน
ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความ
โอ้ไม่ได้ยืนหน้าลำโพงเลยเว้ย
จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆ บอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ ถ้ายังไม่ใช่ฟังอีกครั้งก็ได้
เหมือนเพลงเพื่อชีวิต
ได้ยิน
ออกเพื่อชีวิตเฉยเลย
เธอทั้งหัวใจ
ใจใจ
พอพอพอเถอะนะ
พอก็ลงมาแล้ว
ร้องไห้
ข้างล่างนี่คือระแวงขั้นเขาขั้นระแวงเลยอ่ะ
ไม่ไหว
ทำดีมาครึ่งเพลงมาตกมาตายครึ่งเพลงหลัง
ถ้าไปจบเดี๋ยวผมให้ทิป
ไปจบ
ไปลงมาน้องไปกลับบ้าน